สวัสดีครับพบกับผมปอดจากช่อง Zakkanis และใน part นี้นะครับ เราก็อยู่กับเกม Ragnarok Origin สองจุดศูนย์ หรือว่า Origin Global นั่นเอง ซึ่งใน part นี้นะครับ เราจะพูดถึงระบบการเก็บเลเวลพร้อมกับ trick การฟาร์มนะครับ ที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเก็บเลเวลได้ทันคนอื่น และเก็บได้ง่ายมากขึ้น ก่อนไปรับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และทีมงานช่อง Zakkanis ของเราด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไปด้วยครับ อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up มาครับ เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับระบบการเก็บเลเวลกันหน่อยนะครับผมแต่ละวันนะครับหลังจากที่ตัวเกมได้ทำการรีเซ็ตนะครับเขาจะมีเวลาให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถไปฟาร์มได้นะครับ โดยที่เวลาในการฟาร์มเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปตีมอนตัวอะไรก็ตามครับ จะได้ทั้ง อี พี Level แล้วก็ อี พี อาชีพของเรานะครับ อันนี้จะเป็นส่วนที่ทางตัวเกมให้มาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบนาที ตีไปประมาณก็คือ สอง ชั่วโมงครึ่ง ซึ่งเพื่อนสามารถไปตีในมอนตัวอะไรก็ได้ นอกจากนี้ครับหาก อี พี นะครับในการ auto ของเพื่อนเนี่ยได้ไม่ครบหรือว่าทำไม่หมดหรือเกินขาดเกินอะไรครับ มันจะมีโบนัส อี พี ในส่วนนี้ครับ ทางด้านขวานี้นะ จะเป็นโบนัส อี พี ให้กับเพื่อน ต้องบอกไว้ก่อนว่า อี พี ในส่วนนี้มันจะไม่เท่ากันในแต่ละครั้งนะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าเพื่อนๆเลเวลสูงขึ้น ลืมฟาร์มนู่นนี่นั่นอะไรหรือเปล่า ในส่วนนี้จะเป็น อี พี ที่จะได้รับเป็นโบนัสพิเศษ เวลาเพื่อนๆไปเคลียร์ daily รายวันนะครับ หรือว่าภารกิจรายวันของเพื่อนๆเนี่ย ก็จะได้ อี พี ในส่วนนั้นนะเอามารวมด้วย จะทำให้เราได้เลเวลไปได้เร็วขึ้นนะครับ ในส่วนของการฟาร์มนะครับ ผมขอพูดเกี่ยวกับเวลาฟาร์ม สอง ชั่วโมงครึ่งของเราหน่อยแล้วกันว่าไอ้สองชั่วโมงครึ่งเนี่ยเราสามารถไปฟาร์มเก็บ อี พี ในส่วนไหนได้บ้างนะครับ และทุกครั้งในการฟาร์มของเพื่อนๆนะครับ ยิ่งการฟาร์มใช้ระยะเวลาในการตีมอนได้น้อยเท่าไหร่นะครับ การฟาร์มในส่วนนี้ก็จะเร็วมากขึ้น เพราะอย่าลืมไปว่าระยะเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีเนี่ยมันคิดจากการที่เราตีมอนนะครับ ถ้าจะให้ดีครับ พยายามทำ damage ให้ตัวละครเราเนี่ยตีมอน one hit ให้ได้นะครับ ก็จะช่วยทำให้ปริมาณในการฟาร์ม อี พี ของเพื่อนๆเนี่ยไปได้เร็วมากขึ้น ในส่วนของการเพิ่มทำให้ตัวเองเป็น one hit ก็ไม่ว่าจะเป็นการตีบวกอุปกรณ์หาการ์ดสวมใส่ที่ชนะทาง หาอุปกรณ์ที่ชนะทางธาตุของมอนที่เราจะไปตีนะครับ ในส่วนนี้ก็จะช่วยทำให้ตัวละครของเพื่อนเนี่ยสร้าง damage กับ monster ตัวนั้นเนี่ยได้เร็วมากขึ้นนั่นเอง ต้องบอกไว้ก่อนว่าทางตัวเกม Ragnarok Origin สองจุดศูนย์ เนี่ยเวลาเราไปฟาร์มเก็บเลเวลกับบอลนะครับ เราต้องตีมอนที่เลเวลมากกว่าเรา และไม่มากจนเกินไป ถ้าเราจะตีนะครับ ก็พยายามตีกับมอนที่เลเวลไม่เกินตัวเองเกิน สิบ เลเวล ในกรณีที่เพื่อนตีมอนที่เลเวลเกินตัวเอง สิบ เลเวลครับ จะทำให้เพื่อนเนี่ยโดนลด อี พี ที่ได้รับมันลดลงไปอีกนะครับ วิธีที่เราจะรู้ได้ไงว่ามอนตัวละครตัวไหน อี พี เท่าไหร่ และมีโบนัสบวกให้เราเท่าไหร่นะครับ ก็กดไปที่ Monster นะครับ จากนั้นครับเพื่อนๆไปดูที่บันทึกการสำรวจ ในส่วนบันทึกการสำรวจนะครับ เป็นบันทึกที่ดีมากๆ นอกจากที่เราจะสามารถหาตำแหน่งมอนได้แล้ว เรายังได้รู้ด้วยว่ามอนที่เราจะไปตีเนี่ยเป็นมอนประเภทของธาตุอะไร โดยทางตัวเกมครับจะมีธาตุไฟ ลม ดิน น้ำ ซึ่งแต่ละธาตุก็จะมีการชนะทางแพ้ทางแตกต่างกันไป อาชีพของเพื่อนๆก็จะมีธาตุนั้นๆ ถ้าใครเล่นธนูก็จะต้องถือธนูตามสายธาตุ ไม่ว่าจะเป็นธนูแบบใช้ธนูยิงกับว่าใช้เป็นแบบแท็บนะครับ ก็ต้องซื้อแท็บธาตุตามธาตุที่ตัวเองได้เปรียบมากที่สุดนะครับส่วนตัวผมใช้เป็นแท็บธาตุไฟนะครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าเราจะไปตีมอนธาตุอะไรครับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องดูต่อไปนะครับ ให้กดไปที่ monster ตัวนั้นไปที่คำว่า drop นะครับ ทุกคนจะเห็นคำว่า อี พี buff นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันน้อยใช่ไหมครับ หามอนที่เลเวลสูงกว่าเรา ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวล สี่สิบสอง นะครับ อาจจะไปตีมอนพวกซอมบี้ก็ได้นะครับ จะได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะตีมอนที่สูงกว่าตนเอง แต่ไม่แนะนำว่าสูงมากจนเกินไปนะครับ ถ้าตีมอนที่สูงมากจนเกินไป โบนัส อี พี ที่เราจะได้รับมันจะลดลงนะครับ อันนี้เราตีที่เลเวล หกสิบ ซึ่งมันห่างกับตัวเลเวลผมเนี่ยสูงมากๆ สามารถคลิกดูได้นะครับ อันนี้จะเป็น monster level นะครับ สูงกว่าตนเองนะครับ ตาม buff เลย หนึ่งถึงห้า อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ หกถึงสิบ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ สิบเอ็ดถึงสิบห้า อยู่ที่ หนึ่งร้อย และ สิบหก ขึ้นไปจะอยู่ที่ สามสิบ อันนี้ก็จะเป็น monster ต่ำกว่าของตนเอง ก็จะไล่เรียงลงไปตามนี้เลย อันนี้ตามตาราง ในส่วนนี้สามารถเอามาอ้างอิงในการไปฟาร์ม monster ในพื้นที่นั้นๆไปได้เหมือนกันนะครับ ก็เลือกหา monster ที่เราต้องการ drop ของด้วยหรือเปล่าเนี่ย เผื่อมีการ drop การ์ด มีการอะไรนะครับ แล้วก็สามารถปล่อยตัวละครฟาร์มได้ยาวๆเลย แต่ในกรณีที่เพื่อนๆแบบไม่มีเวลาในการฟาร์มนะครับ เช่นแบบว่าปล่อย สองชั่วโมงครึ่งเนี่ยมันนานเกินไป เพื่อนๆสามารถไปซื้อลูกกวาดในร้านค้าได้นะครับ ไปที่ ro Shop นะ จากนั้นไปที่ Diamond Shop นะครับ แล้วก็ไปที่ item ใช้งาน มันจะมีลูกกวาดแบบนี้ให้เรานะครับ โดยที่ลูกกวาดนี้ครับ เมื่อใช้ครับ เวลาในการฟาร์มก็จะถูกใช้เป็น สอง เท่า ไม่ว่าจะเป็นธนูที่ต้องใช้เยอะถ้าใครใช้ธนูเนาะ เช่นผมใช้ไปแบบ Hunt Trap ผมก็ต้องใช้ Trap มากขึ้นเป็น สอง เท่านะครับ แต่ก็จะลดในระยะเวลาในการฟาร์มให้มันกระชับมากขึ้นนะครับ เมื่อเราซื้อแล้วก็สามารถเอาไอ้ส่วนนี้ครับไปทำการกดใช้ไปได้เลยนะครับ ก็สามารถไปปล่อยฟาร์มในจุดที่เพื่อนต้องการ นอกจากนี้ครับ เพื่อนๆสามารถเพิ่มโบนัส อี พี โดยการตั้งปาร์ตี้ในการฟาร์มไปได้นะครับ สำหรับใครที่จะตั้งปาร์ตี้นะครับ มันจะมีโบนัสการฟาร์มเลเวลแล้วก็เลเวลอาชีพนะครับ ตามจำนวนผู้เล่นเลย โบนัสจะเป็นตามนี้ครับ สองคนจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงกระทั่ง ห้า คนจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะไล่ ลำดับ อี พี บวกเปอร์เซ็นต์ตามขึ้นไปเนาะ ในส่วนนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆมีตี้ก็สามารถตั้งตี้ได้หรือว่าพิมพ์หาตี้ในส่วนของด้านล่างไปได้นะครับ ในช่อง Chat World เนี่ยจะมีการหาตี้ต่างๆ เอาตี้ไปทำอะไรครับ สามารถไปค้นหาในส่วนนี้ไปได้เหมือนกันนะครับผม นอกจากนี้ครับ เวลาเราฟาร์มเนี่ยพยายามพาเพื่อนของเราที่เป็นพระไปด้วยนะ เพราะว่าเวลาเอาพระไปฟาร์มเนี่ยช่วงแรกพระเขาอาจจะฟาร์มยากหน่อย แต่ถ้าในอนาคตนะครับพระเป็นอาชีพที่สำคัญมากๆในปาร์ตี้ ไม่ว่าคุณจะเป็น พี วี พี หรือว่าลง dungeon ก็ตามนะครับ ต่อมาครับ หลังจากที่เราไป bot อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีระยะเวลาในการฟาร์มนะครับ อันนี้จะเป็น breeding นะครับ เป็นระยะเวลาในการฟาร์มแบบเพิ่มเวลา drop เวลาเราเปิดปุ๊บ มันจะเพิ่มโอกาส drop ของ แต่ในการเปิดเนี่ยครับ เพื่อนๆจะไม่ได้รับ อี เอ็กซ์ พี ไปเลย แต่จะเพิ่มปริมาณการ drop ของต่างๆเนี่ยให้มันสูงมากขึ้น ซึ่งในระยะเวลานี้ครับ เพื่อนๆจะได้จากการทำค่า Active กิจกรรมรายวันนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อย point นะครับ เวลาเพื่อนๆทำเสร็จเนี่ยสามารถชาร์จเวลาในส่วนนี้ได้อยู่ที่ประมาณ สามสิบ นาที ก็ถือว่าเป็นอีกเวลาหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถชาร์จไปได้นะครับ และก็สามารถดองได้สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบ นะครับ ไม่เกินนี้เนาะ เห็นไหมก็สามารถใช้ชาร์จไปนะครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เวลาใครอยากไปปล่อยฟาร์มปล่อยอะไรก็ใช้ในส่วนนี้ในการฟาร์มไปได้นะครับ ก็จะมีของให้เราใช้ฟาร์มมากขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะไป bot ฟาร์มในส่วนไหนหรือว่าพื้นที่ตรงไหนของเพื่อนๆนะครับ นอกจากการ bot ฟาร์มในส่วนนั้นแล้วครับ มันจะมีไอเทมอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นการโอกาส drop ไอเทมนะครับ จะเป็น Lucky Candy อันนี้ก็จะคล้ายๆแบบ Candy ในการบวก อี พี สอง เท่านะ ก็จะเป็นการเพิ่มโอกาส drop นะครับ ก็สามารถซื้อได้ในร้านค้านะครับ ก่อนที่ไป bot ทุกครั้งจะหาของอะไรก็ใช้ในส่วนนี้ในการเพิ่มโอกาส drop ให้มัน drop ได้ง่ายขึ้นสำหรับใครที่ว่าจะหาวัตถุดิบในการ craft อาวุธสวมใส่นะครับ เพราะว่าคลาสต่อไปก็เดี๋ยวจะมีการปลดเลเวลเพิ่มเติม พอถึงเลเวล ห้าสิบเมื่อไหร่จะเป็นช่วงของการทำอุปกรณ์แล้วครับ ในส่วนนั้นนี่คือหาวัตถุดิบกันยาวๆ แน่นอน แล้วดีไม่ดีก็อาจจะเอามาฟาร์มขาย ในช่วง ซี พี ที อาจจะมีราคาไม่สูงมาก แต่ถ้าเป็น Open Beta เนี่ย ราคาในส่วนนั้นสายฟรีสามารถฟาร์มมาขายไปได้นะครับผม โอเคครับ ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับระบบฟาร์มเก็บเลเวลนะครับ พร้อม trick ในการเก็บเลเวล หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ขอกราบประทานอภัยกันด้วย และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานช่อง Zakkanis ของเราด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ